ครับ มื้อนี้ก็พาเข้าครัวครับ มื้อนี้ได้เมนูที่เด็ดเลยครับมื้อนี้ เมนูทางอีสานใต้ครับ ของฝากจากน้องที่เฮ็ดงานครับ มื้อนี้ครับ เมนูกบยัดไส้ครับ หรือว่าอั่วกบ หรือภาษาบ้านเพิ่นก็สิว่าอังแก๊บบอบครับ เอิ้นผิดก็ขออภัยนะครับ ภาษาท้องถิ่น นี่ก็เป็นกบนะครับ กบยัดไส้ครับ มื้อนี้เฮาก็สิมาทอดครับ ข้างกระทะนะครับ ตอนนี้ นี่แหละครับ อังแก๊บบอบ อั่วกบครับ เดี๋ยวมาลองกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ รสชาติครับ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เด็ดแล้วครับ ทางอีสานใต้ครับ เรียกว่าเป็นอาหารยอดฮิตเลยครับ วันนี้เฮาก็สิทอดนะครับ ตอนแรกก็ว่าสิปิ้งนะครับ ขี้คร้านดังไฟครับ ก็เลยทอดเอาเลยครับ เบิ่งหน้าตาครับ นี่ก็สิเป็นโตกบนะครับ เขาเจ้าก็ตัดขาออกครับ ขออภัยนะครับสำหรับผู้บ่กินครับ นี่ รอน้ำมันเดือดกันครับ ปลดออก นี่แหละครับ โต ไม้หนึ่งก็สิบรรจุสองโตนะครับ เขาเจ้ากันอาจสิมีชื่อเสียงอยู่ครับแถวนั้น นี่นะครับ รอน้ำมันเดือดกันครับ เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพิ่นสิเอาตัดหัวออกแล้วก็ข้างในน่ะสิเป็นเนื้อกบ แล้วก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ อังแก๊บบอบ อั่วกบครับ กบยัดไส้ กบยัดไส้เนื้อกบ นี่เฮาก็สิมาลองทอดเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติสิทีเด็ดขนาดใดครับ ของฝากจากสังขะสุรินทร์ครับ ขอบคุณทีมงานครับ นำมาฝากครับ เอาก็สิข้าง รอน้ำมันเดือดนะครับ ตอนนี้ สิเร่งไฟกลางๆ จักหน่อย รอน้ำมันเดือด เฮาก็สิมาเบิ่งรูปร่างหน้าตา ก็สิเป็นจั่งซี้แหละครับ กบ ขออนุญาตนะครับ นี่ก็สิเป็นกบทั้งโตเลยครับ ข้างในก็สิเอาเครื่องในออก แล้วก็สิตัดขาจั่งซี้แหละครับ สิเป็นรูปร่างจั่งซี้ มื้อนี้เฮาก็สิมาทอดลองเบิ่งครับ รสชาติสิทีเด็ดขนาดใดครับ มันเดือดแล้วครับ เราสิเอาลงก่อน สิเอากบลงนะครับ ลงไปเลยครับ ทีเดียวเลยครับ อาจจะแตกปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะนะครับ อาจจะแตกนะครับ ตอนนี้เขาใส่หมวกกันน็อก แนวแตกๆ ก็บ่มักปานใดนะครับผม อันนี้ก็สิทอดทิ้งไว้ก่อนครับ กะเอาแล้วครับ บ่ฮู้ว่ามันสุกตอนใด เบิ่งสีสันของอังแก๊บบอบครับ ภาษาท้องถิ่นเขาเจ้า เจ้าไหนเอิ้นนะ แถวบ้านก็บ่เฮ็ดนะครับ แบบนี้บ่ค่อยมี แต่ส่วนมากสิทางอีสานใต้ เขาโซนใต้นะครับ เขาเจ้าเฮ็ดดีครับ ลองเบิ่งว่ารสชาติสิเด็ดขนาดใดครับ นี่ก็เริ่มแตกตุ๊บตับตุ๊บตับแล้วครับ เอาอย่างนี้ห่างครับ ใส่บังเกอร์ครับในการทอดครับ เอาแต่แขน จังหวะนี้แหละครับ มันแตกหรือเปล่าครับ โอ้ มันบ่เดือดครับ ติดกระทะนะครับ เอาละครับ เริ่มแล้วครับ ถ้าเหลืองก็แสดงว่าสุกแล้วครับ ไฟอย่าแฮงจักหน่อยครับ อังแก๊บบอบครับ อั่วกบครับ ทีมงานจากทางสังขะครับ นำมาฝากครับ รุ่นน้องที่เฮ็ดงานนะครับ กลับบ้านช่วงวันแม่ครับ สีสันเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เอาสิหรี่ไฟลงจักหน่อยครับ ย่านมันไหม้ครับ เจ้าก็เฮ็ดดีครับ หอมครับ บ่มีกลิ่นเลยครับ แต่กลิ่นความหอมครับ บ่มีกลิ่นคาวเลยครับ กบอั่วครับ กบยัดไส้ครับ นี่นะครับ ให้จะคาวจั่งพลิกใหม่นะครับ นี่ครับ เอาให้เบิ่งครับ ใกล้ๆ ครับ รูปร่างหน้าตาเป็นซี้นะครับ เป็นทั้งโตแล้วครับ กบทั้งโต ทิ้งไว้ก่อนครับ เดี๋ยวบัดมันสุกสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตอนนี้ก็เอาลงกระทะเรียบร้อยครับ รอสุกครับ